ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และธรรมสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ อานิสงส์ของการไหว้บูชาขอขมา7 ครั้งก่อนนอน พระธรรมเทศนาของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ท่านผู้ฟังครับ กับเวลาที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ อันสร้างความสัมพันธ์ทำให้เกิดเวลา 24 ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งทุกคนในโลกใบนี้ ได้ใช้เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดเท่าๆกัน หากแต่เพียงกิจกรรมของแต่ละบุคคลเท่านั้นที่มีความแตกต่างกัน ใน 24 ชั่วโมง สำหรับคนที่รอคอย ขณะเวลาที่หมุนผ่านไปอย่างใจจดใจจ่อ มีความรู้สึกว่าแต่ละวันมันช่างเนิ่นนานเหลือเกิน ในขณะเดียวกันกับคนอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ต้องเร่งรีบกับการทำงาน ซึ่งคิดว่าเวลาแต่ละวินาที แต่ละนาที แต่ละชั่วโมง มันช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วเหลือเกิน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ร่างกายของคนเรา ก็ทนความเหนื่อยล้าในแต่ละวันไม่ได้ ทั้งคนที่ทำงานหนักมากทั้งวัน กับคนที่อยู่อย่างแสนสุขสบายมาทั้งวัน ในช่วงเวลาหนึ่งของวันต่างก็ต้องการ การพักผ่อนด้วยการนอนหลับทุกๆวัน ไม่มีหลีกเลี่ยงได้ ท่านผู้ฟังครับ ก่อนที่ท่านจะทิ้งหัวลงนอน ถามว่าท่านได้ทำ ท่านได้กล่าว ท่านได้บอก ท่านได้อธิษฐาน ได้บูชาในสิ่งที่ควรทำบ้างไหม แต่ถ้ายัง อยากให้ท่านลองหยุดทำในสิ่งที่เชื่อว่าเป็นประโยชน์ก่อนนอนสัก5 นาทีกันนะครับ สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ท่านได้แสดงพระธรรมเทศนา สอนให้ไหว้ขอขมา7 ครั้งก่อนนอน ซึ่งถ้าทำแล้วจะเกิดอานิสงส์ต่อตนเอง เป็นอย่างมาก โดยการไหว้ในแต่ละครั้งมีความหมายและวัตถุประสงค์ดังนี้ ไหว้ครั้งที่1 เพื่อบูชาและขอขมาพระพุทธเจ้า น้อมระลึกถึงคุณงามความดี ที่ทรงช่วยชี้ทางสว่างให้สัตว์โลก พร้อมน้อมรับในสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงฝากไว้ให้เราปฏิบัติ ได้แก่ ทาน ศีล ภาวนา ไหว้ครั้งที่2 เพื่อบูชาและขอขมาพระธรรม น้อมระลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอน ซึ่งเป็นสัจธรรมที่ช่วยรื้อถอนกิเลส และนำพาสัตว์โลกสู่ความสุขอย่างแท้จริง พร้อมน้อมรับพระธรรมที่พอจะนึกถึงมาพิจารณาเนืองๆ ไหว้ครั้งที่ 3 เพื่อบูชาขอขมาพระสงฆ์สาวก ผู้มีพระคุณสานต่อจากพระพุทธเจ้า ในการช่วยนำพาสัตว์โลกสู่ทางสว่าง พร้อมน้อมรับในการช่วยส่งเสริมสถาบันสงฆ์ เพื่อช่วยการสานต่อศาสนา เช่นบำรุงสงฆ์ น้อมรับคำสอน ทำบุญตักบาตร และช่วยเผยแผ่ธรรมเป็นต้น ไหว้ครั้งที่ 4 เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาพ่อแม่ แม้ว่าท่านทั้งสองจะล่วงลับหรือยังมีชีวิตอยู่ การกราบไหว้ท่านก่อนนอนเป็นประจำ จะช่วยเสริมสิริมงคลให้ชีวิต และส่งเสริมให้ผู้กราบไหว้ได้บุตรที่ดีในอนาคต อีกทั้งการงานและชีวิต ส่วนตัวของผู้กราบไหว้จะเจริญรุ่งเรือง ด้วยอานุภาพแห่งความกตัญญู ขอให้น้อมระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ในขณะที่กราบ พร้อมขอขมาท่านด้วยใจจริง น้อมสำนึกว่าจะไม่ทำความผิดต่อพ่อแม่อีก ทั้งในภพนี้และภพหน้า ไหว้ครั้งที่ 5 เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาพระสยามเทวาธิราช และองค์พระมหากษัตริย์ ซึ่งล้วนมีบุญบารมีในการปกปักรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้บ้านเมือง พึงกราบไหว้ก่อนนอน เพื่อขอขมาและขอบารมีท่านมาปกปักรักษา สร้างสิริมงคลให้ชีวิต ขณะกราบพึงน้อมระลึกสำนึกในหน้าที่ที่ท่านเหล่านั้นต้องทำเพื่อประเทศชาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาอนุโมทนาและคอยส่งเสริมกิจการงานท่านให้เจริญรุ่งเรือง ไหว้ครั้งที่ 6 เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมา ครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกและทางธรรม ทั้งหลายไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะมาในรูปแบบไหน เช่นเป็นครู เป็นเพื่อน เป็นคนรู้จัก เป็นเจ้านาย และอื่นๆ พึงน้อมระลึกสำนึกในบุญคุณของท่านเหล่านั้น และขอขมาต่อสิ่งที่ได้ทำผิดพลาดไป ไหว้ครั้งที่ 7 เพื่อกราบไหว้ขอขมาเจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ และเป็นดวงวิญญาณจากหลายภพหลายชาติ ให้น้อมระลึกในความทุกข์ที่กำลังประสบอยู่ ยิ่งทุกข์มาก แสดงว่ากรรมก็ยังมาก เพราะเคยทำผิดไว้มากตามกฎแห่งกรรม ให้ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เคยล่วงเกินไว้ ไม่ว่าจะในภพนี้หรือภพที่ผ่านๆมา เพื่อขออโหสิกรรม พึงน้อมสำนึกว่าจะไม่ก่อกรรมร้ายใดๆ อีกตราบเท่าที่จะพยายามทำได้ เพื่อไม่ให้เป็นภาระในการข้างหน้าอีก หลังจากไหว้ครบ7ครั้ง พึงน้อมจิตแผ่เมตตาดังนี้ พรหมโลก เทวโลก มนุษย์โลก นรกโลก มารโลก ตลอดทั้งขอบรอบจักรวาล ทุกรูปทุกนาม จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงมีแต่ความสุขกาย สุขใจ อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงมีแต่ความสบายจิตสบายใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งสิ้นเถิด ท่านผู้ฟังครับ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ท่านยังได้บอกถึงอานิสงส์จากการไหว้บูชาขอขมา7ครั้งก่อนนอน เมื่อท่านทำแล้ว ท่านจะเกิดอานิสงส์ดังนี้ 1. ทำให้เป็นที่รักของสัตว์โลกทั้งหลาย 2. หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น เจ้านายเมตตา 3. สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ 4. จิตแจ่มใส มีสติ มีความเมตตาและความอ่อนโยน 5. มีสติปัญญาดี ไม่อับจนหนทาง 6. เจ้ากรรมนายเวรไม่อาฆาตพยาบาท 7. เงินทองไหลมาเทมา 8. จิตเกิดสมาธิเร็ว ไม่มีมารมาทำให้ฟุ้งซ่าน 9. ปัญหาชีวิตคลี่คลายจากหนักเป็นเบา และ 10. ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองรักใคร่ปองดอง ท่านผู้ฟังครับ อานิสงส์จากการไหว้บูชาขอขมา7ครั้งก่อนนอน เป็นเรื่องที่เราท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่าน พึงควรปฏิบัติเป็นประจำทุกวันก่อนนอน ซึ่งไม่ยากที่เราจะทำได้ หากแต่เชื่อในสิ่งที่ดี ที่งามตามท่านบอก สุดท้ายขอพรบุญบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุญบารมีของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ช่วยส่งเสริมเพิ่มบารมี หนุนนำให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ